อันใหม่ไม่ยกมือเป็นแถว พอเห็นอัศจรรย์ที่ปีนนะ แม่บอกลูกนี้กูบอกปีนไหนกันเนี่ย
อะไรไม่ว่าครูเกตอะขาไม่ดีนะนั่งชั้นบนสุด
กูแก่คนพยุงสี่คนลง
คนพยุงปีนไปชั้นบนสุด
อาญาติ วัดฉี่ไป ลูกนี้กูบอกเลยไปไหนก็ดี
เก้าอี้ก็ไม่มีอิงหลังปวดหลังขาหัก
ไม่มี ไม่มีที่วิ่งอีกโอ้อุตส่าห์คุยความเก่ง ปีนแบบสนามกีฬาคิดดูดิ
เออ
แล้วมันไม่มีทางเดินนะถ้ามันมีทางเดินเหมือนโรงหนังก็ดีดิมันไกลต้องเหยียบเก้าอี้ลงอ่ะ ใช่ป่ะถ้าลงแต่ละคนอยากอัดคลิปถ้าเมื่อวานนะมีโทรศัพท์ในภาพสวยเยอะเลยตอนแม่ปีนอ่ะแล้วก็ไรอันนะไม่นั่งเก้าอี้ปกติ
ใช่ใช่
มันนั่งแล้วมันกระโดดขาขึ้นตลอดอ่ะแล้วหลังมันก็เอ็นไงเราก็รู้มันจะหงายหลังไหม
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเอ่อคนต้องติดตามวันที่ยี่สิบ
อ่า
จะเห็นภาพทั้งภาพการแข่งขัน
อ่า
ภาพทั้งภาพคนดูที่สนุกสนุก
ใช่ สนุกมากเลย
เยอะเลย
ยี่สิบธันวาเนาะ
ยี่สิบธันวา
ยี่สิบธันวาแฟนพันธุ์แท้
แฟนด้อมพันธุ์แท้
จะเห็นแม่แม่แต่ละคนแล้วก็เห็นไรอัน
แฟนด้อมพันธุ์แท้
ไรอันนะนอก
ไรอันนะคะ
นอกสายตาผู้ชมมาพวกเราเห็นหมดเลยเมื่อวานเก้าอี้นั่งไม่เป็น
ไอ้ไอ้
สนมากเราก็ลุ้นมันจะหงายหลังไหมมันกระโดดเก้าอี้ตลอด
เออ
แล้ว พอเก้าอี้จะนั่งดีๆมันก็อยู่ข้างๆอยู่แล้ว
ใช่
<laughs> เอาเข่านั่งมั่งเอาตัวลอยมั่ง
เออ
แม่แม่ก็ชื่นชมแล้วเวลาเขาตอบคำถามนะ
น่ารัก
กรรมการคนดูแลจะปิดไม่ให้เราพูดแต่ละอันกระซิบตลอดเลย <laughs> รู้ทุกอย่าง <laughs> เขาให้ดูเรื่องของลอตเตอรี่ใช่ไหม ว่าเลขอะไรที่ที่เพลงอ่ะที่เพลงอ่ะ
ไม่ ตอนที่ตอนที่จะตอบตอนที่ร้องเพลงอ่ะ
อ่า
เออ
กลัวรุ่นน้อยจะร้องไม่ได้อะตอบเขาอ่ะ
อ่า
เออ
ทำปากขนม เปล่าไม่ตอบไม่ร้องนั่นแหละไม่ตาม ไม่ตามเข้ามาก่อน
แต่คนที่ได้แฟนพันด้อมอ่ะเก่งมาก
จนถึงที่ ท่อนที่เขาจะร้อง
นะนับว่าเก่งมากเลยเพราะว่ามันมีการคำนวณด้วย
เขาเราร้อง
คือใคร ใครจะมีกลืนอ่ะข้อเนี้ย
พอ
เห็นชัดเลยเพราะว่า
ใช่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 
กลัวเราร้องไม่ได้ว่าเรา
เป็นการคิดคำนวณเขาไม่ได้ถามง่ายๆเลยนะ
เราร้องได้
คำถามยากมาก
คำถามยากมากแต่แต่พอรู้ไหมการคิดวันเดือนปีเกิดอ่ะมันเป็นของปสาม
เครียด ใช่
ปสาม <laughs> บางทีเรียนสูงไปแล้วลืม
ถูกถูก
ลืมใช่ไหมตั้งวันเดือนปีมันมันไม่ครบเดือนเราก็ยืมวันมาอะไรเงี้ยเขาลืม
ใช่ใช่ เออต้องมีการยืมวันถูกใช่
เชื่อป่ะ เขาตอบว่าสนาม
ต้องสนุกสนุกมากสนุก
เธอไปอยู่ตรงนั้นถ้าเป็นเราเราอาจจะช็อกก็ได้อาจจะลืมลืมเลขปสาม
ใช่ใช่ใช่ ถูกถูก
<laughs> ถ้าขยะแบบขยะตายแต่ต้นละ
ตายไปแล้วก้าวขึ้นกระไดแล้ว
เออแม่อ้อยก็ยังยังร้องเพลงได้นะยังกู้หน้านะ
อ่า เอ
เอ
เออ
อ
อเออร้องเพลงได้โอเคเลยนะ
ตรงคีย์ด้วยนะคะตรงคีย์ด้วย
ตรงตรง ตรงคีย์ด้วยไม่ธรรมดาเอ
ธรรมดา
นักร้องเสียงเพี้ยน
อ ไม่ไม่ไม่ ไม่เสียเที่ยวที่สอนร้องเพลงใช่ไหม
เป็นร้องเสียงเรียน
นักร้องเพลงเพี้ยน เฮ้ยแม่แต่ละคนร้องเพลงและอันได้ก็ถือว่าโอเคทุกคนละ
นะ
นะแต่แต่การจำตัวเลขสมัยที่เท่าไหร่แล้วได้เนี่ย
ยอด
ยอมรับเลยว่าคุณ
นี่ถ้าได้สองข้อนะโอ้โห
คนที่ได้เขาเก่ง
ถ้าถ้าได้อีกข้อนึงนะยอด
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่เก่ง
เลยเนาะ
อย่างอย่างอย่างคำนวณวันเดือนปีอะเราจำ ได้ว่าเขาเกิดเมื่อไหร่
ใช่แล้วก็
แล้วเขาได้แชมป์เมื่อไหร่เราก็ตั้งลบได้
ก็บวกลบเอ่อบวกลบคูณหารได้
ได้บรรลุห้าแต่ว่า
บวก
เออเรา
ให้รู้ว่าสมัยนี้ ทะลุแสนเนี่ย สมัยใช้หนี้หมดเนี่ยสมัยที่เท่าไหร่ต้องจำละ
มันเข้าจากห้อง
แล้วต้องบอกว่าได้เท่าไหร่รวมยอดเท่าไหร่ใช่ไหม
เขากดเลย
มันเป็นตัวเลขที่ต้องเปี้ยเขาก็ได้ไง
เขาทำเป็นเล่มมาเลยไอ้คนนี้ก็ทำเป็นเล่มไอ้
เขาก็สมควรแล้วนะ ก็สมควรเก่งแล้ว
จะบอก
ตอนที่สัมผัสไลอ้อนอีก
มันแพ้แรงพวกเรา
นะ
ใช่
มีแต่เสียงลมอ่ะเขายังแบบเดาเกือบถูก
เออ
ใช่ไหมแล้วตอนที่ไอ้จับส่วนสูงอ่ะไลอ้อนมันย่อตัวเขายังรู้อ่ะ
แพ้แรง
เขาเขายอมรับเขาเก่ง
แค่แค่อันเดียว
เนี่ย
จากหกเป็นเจ็ดนะ
แม่แม่แม่ถ้าลงไปแข่งขันเมื่อวานคิดว่าตัวเองจะได้กี่ข้อ
เราอธิษฐานเราอธิษฐาน
<laughs> พอถ้าพอลงได้กี่ข้อ
ข้อข้อสุดท้ายได้เลยนะ
ได้เลย
พอติวพอติวไม่อ้อยไว้เหมือนกัน
<laughs> ก่อนไป ข้อสุดท้ายแล้ว
ใช่พอสุดท้ายเลยเนี่ยเออมันนั้นต้องติดตามติดตาม
แล้วแล้วไอ้ข้อที่สัมผัสมือกับกับกอดเนี่ย
เขาทำหน้าก่อน
โอ้ยได้อันนี้ชัดเจน
พอ งานงานหนึ่งไม่รู้กอดกี่รอบเดี๋ยวดูวันนี้เดี๋ยวนับจำนวน <laughs> พอ พอกับแม่อ้อยเนี่ย แม่เก้าใกล้แล้วก็จำกลิ่นแล้ว
เดี๋ยวอันอันจะบอกว่าอะไรกินสามสางแม่เอาออกซะมั่ง
โอเคเราจะถึงร้านอาหารแล้วบอกมือบ๊ายบายหน่อยแม่แม่เออ
แม้มันไส้แม่ก่อน